สนามบินแทบแตก แจ็คสัน หวังและแบมแบมถึงไทยแล้ว แฟนคลับแห่ต้อนรับแน่นสนามบิน เรียกว่าทำเอาสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกค่ะ เมื่อศิลปินชื่อดังอย่างแจ็คสัน หวังและแบมแบม GOT เซเว่น ได้กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาค่ะ และการเดินทางกลับมาประเทศไทยของแบมแบมและแจ็คสัน หวัง GOT เซเว่น ในครั้งนี้เพื่อร่วมงาน สองพันยี่สิบสอง K-Pop Masterz in Bangkok ที่รวมศิลปินเกาหลีมาให้แฟนๆ ได้สนุกเต็มอิ่มกับโชว์ของ สาม ศิลปินชื่อดังอย่าง Treasure แบมแบมและแจ็คสัน หวังจากวง GOT เซเว่น ค่ะ ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นที่ Impact Exhibition Hall ห้าถึงหก เมืองทองธานี เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ และการเดินทางกลับมาประเทศไทยของสองหนุ่มในครั้งนี้ ก็มีเหล่าอากาเซ่มารอต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นค่ะ รวมทั้งรอต้อนรับผ่านทางโซเชียลอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ทำให้ แฮชแท็ก Welcome Jack Bam to Thailand และ We Love Jackson Bam Bam พุ่งติดเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วค่ะ และทันทีที่สองศิลปินหนุ่ม ปรากฏตัวแฟนคลับพร้อมใจกันส่งเสียงต้อนรับ ซึ่งทั้งแบมแบมและแจ็คสัน หวังก็ได้ยกมือไหว้ และก็โบกมือทักทายแฟนๆ ด้วยรอยยิ้มอย่างทั่วถึง ทั้งด้านในและด้านนอกสนามบิน ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับแทบใจละลายกับความน่ารัก และก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนของทั้งคู่ค่ะ และก่อนที่จะเดินทางออกจากสนามบิน แบมแบมยังได้เปิดกระจก เพื่อโบกมือทักทายเหล่าแฟนคลับที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆในการกลับมาประเทศไทย ที่เราได้นำภาพบรรยากาศมาฝากกันในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ